ยิ่งหลังสี่ทุ่มขึ้น
มันนี่น้ำสอน
ใส่ มึงนี่ไม้หยังก่อน
ไม้ประกัด ประกัดอีสาน
ปากกาที่สาน โอ้ยเปลี่ยนเดี๋ยวมันสิบ่ตกติ
ตัวกับงูกินอย่างเดียว งูเหลือม
เอ้าเปลี่ยนกันไป
งูเหลือม
ตกลงหันดิลูกตกลงหันดิ
กินเขาว่าย่ายสร้างลาบให้กิน
ไม่เอา
ระวังนะลูกป้อมไปนู่น
ตกลงไปนี่งูเอาเลยนะ
อันแต่ก่อนเป็นเป็นบัวแดงนะ
เขาบอกว่าจะลงหาประกัด
ผมทำปลาบัวแดง มองไกลเลยเห็นไกลเลยแต่ตอนนี้มันขี้เกียจมันเหนื่อยแล้วเลิกกับแฟนก็เลย ทิ้งผมได้ออกทีวีสามช่องนะ ได้เปิดพิสดารด้วยนะ สมัยอ่านป้าผมได้เปิดพิสดารได้อะไรด้วยนะ นี่เด้อนี่เด้อ
ค่ะตอนนี้มาอยู่อยู่บ้านตาสมัยค่ะ
กินได้เลย
ตาสมัยร้าน
ธิดาลาวมานี่
ร้านอาหารค่ะร้านอาหารทั้งร้านซ่อม ร้านซ่อมร้านซ่อมรถยนต์
เอารางวัลที่หนึ่งนะถ้ารางวัลที่หนึ่งจะได้บ้านหลังหนึ่ง จะได้เวทีหนึ่งเวที เอาคนเดียวเอาคนเดียว
ได้ได้รถจักร
ใบสองใบอยู่บนนี่ลูก
ได้รถจักรด้วย
เออเอาเอาเอาดึงให้ตาไหมเลย เจ้าเจ้าได้เบิ้งที่พี่บ่เนี่ย
ธิดาลาว
นี่นี่ธิดาลาว
จำได้เอ้ยเจอ F เจอ เอฟ ซี อีกแล้ว
พ่อเหมือนไทยอะไร
อันนี้น้องปรารถนา
เจอ เอฟ ซี อีกแล้วที่ดาเรา
เห็นเป็นว่าเหมือนไทยตาย
เอาเลือกสิเลือกให้คุณตา
โอ้ย เอฟ ซี ทั้งนั้น
เอ้ยเลือกให้คุณตาสิ
เบิ่งอยู่เมื่อคืนเนี่ยมันว่าเหมือนไทยตายยาย
เอารางวัลที่หนึ่งนะลูกเอารางวัลที่หนึ่งนะลูกนะรางวัลที่หนึ่งนะ
อืมเลข
ถ้ารางวัลที่หนึ่งได้บ้านหลังหนึ่ง
เลขสวยไหมคะ
สวยค่ะ
ได้เวทีใหญ่อีกหนึ่งเวที
คุณตาคุณคุณตาจะเอาเอาจับให้คุณตา
เอาความลุกขวาเลยแล้วแต่ลุกจะสนใจชอบเลขไหนเอาเลขนะ
เอาเลยลูก
แป๊บหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวผมขึ้นแม่แรงให้นี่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 คนคนปากเซ่ได้เนี่ยคนเล่าโดยตรงเนี่ยเนี่ยน้องธิดาลาว
สวัสดีค่ะ บ้านเดียวกันเหรอ
เนี่ยตรงนี้เป็นกุ๊กบ้านเดียวกันเนี่ย
บ้านเดียวกันเหรอ
บ้านเดียวกันครับเนี่ย
โอ้
ถามกัน
งวดนี้ถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งนะเดี๋ยวไปหาเลย บ้านหลังหนึ่งเวทีใหญ่หนึ่งหลังหลังเลยโอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย อวยพรให้มันดีอย่างนี้ บอกว่า
ทำไมล่ะ
ถูกแน่นอนได้รับโชครับลาภ
เจ้ามือเจ้ามือสะเทือน
เอาเอาว่าหันไปได้เอาเอา นี่นี่นี่ถ่ายรูปน้ำตาเล่าตี
ธิดาเล่าไพ่เนี่ยนะ
เอาถ่ายถ่ายรูปนะลูก
โมเฮงก็ดีเด้โมเฮงก็ดีแน่นอนปรารถนา
เอาปรารถนาด้วยปรารถนาด้วยไป
เออธิดา
เขาเป็นกุ๊กที่นี่นะ ร้านอาหารกันนะร้านเนี่ย
ก็ปรารถนาก็ปรารถนา
ติดตาม
ได้ครับเนี่ยเนี่ย
ไพ่ไพ่เอาไพ่ลอตเตอรี่ให้ ไพ่ลอตเตอรี่ท้ายรูปให้คุณลุงได้ไหม
เอาจับ
แฟนคลับด้วย
ไทยเนี่ยไทยกับสาวเนี่ย
ไปไปน้องปาไปถ่ายรูป
ดาราเก็บ เอฟ ซี ค่ะ
ถ่ายกับน้องปาหน่อย
ที่ดาลาวเจอ เอฟ ซี อีกแล้ว เจอบ้านเดียวกันด้วยนะ
เจอบ้านเดียวกัน
เจอบ้านเดียวกันด้วย
บ้านเดียวกันด้วยนะเนี่ย เบิ่งบอกมันอยู่มันบอกมัน
ใจเดี๋ยวตำรวจคุ้มอยู่ด้วย
ใจได้ใจอาเทียนไข่หาที่เก้าบาทบอกอาเทียน ระดับสารวัตรสอบสวนที่มาให้หาที่เก้าบาท
ค่ะร้านซ่อมรถตาสมัยจ้ะตาสมัยเพิ่นคนอุดรมาแต่ทางอีสานเฮา จำหน่ายอาหารป่า อาหารป่าไม่ใช่อาหารป่า ตาสมัยจำหน่ายอาหารป่า โอ้รถแรงเด่นๆเลย
หอดกล้วย
ไหน อืม เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งมันไปฟ้อนอยู่พุ่น
จ้า เรียกกล้วย เรียกเลย
เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ไปหาตาไปหายายใกล้ๆหน่อย
ตัวเล็กๆแต่เสียงก็ดีมากเลยนะ ร้องเพลงให้พระราชินีอ่ะ
ไปหาแล้วค่ะพี่อายก็ไปหามาแล้ว ร้องเพลงด้วยกันด้วย
ตกใจคิดว่ารถใหญ่พุ่งเข้ามา
อะไรนะ
ตกใจคิดว่ารถใหญ่ เราจะมาโชว์ท่าเต้นจะมาโชว์ท่าได้
ไปโชว์ใส่โชว์อยู่นี่แหละ
ไอ้คิวมา
เอา ไปไปคือว่างหันไหมเอ็งห้องขึ้นตอนเฮาทายอยู่ ตอนคือทายอยู่รีสอร์ทเอา
ไอ้เหี้ยเสียงดนตรีนั่ง เอ็งเอ็งน้ำเด้อ
เอาเอาเฮ็ดคือว่างหันเอ็งน้ำ
เอาเลย
เอาเราย้อนแสง
เอ็ง
แรงแรงๆหมาน้อยแรงแรง
นี่สถานีรถไฟลูกเดินเข้าไปสถานีรถไฟองครักษ์เดินไปนิดเดียว ห้าร้อยเมตรเป็นถ่ายป้าย
รถไฟมี รถไฟตอนนี้ยังรถยังข้ามไปอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะแม่ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นใช่ไหมไอ้คิวเสียงหมาเอาหมาเอาหมาหน่อยแล้วเสียงแหลมมาหนึ่งสองสาม เสียง
ดังๆมันไม่ดังเลย แห้งๆจะได้ยิน
ไปก่อนไปก่อน
ซ้อมซ้อมเพลงผู้อ้ายเฮ็ดหมาหน่อยเป็นเสียงดนตรี สวัสดีค่ะ
มาไอคิวพร้อมจับมา
โชว์สเต็ปโชว์สเต็ป เพลงอะไรคะ
โชว์สเต็ปท่าฟ้อนค่ะ ไปเรียนมาใหม่ เอาเลยเอาเลย มาเลย
เออเอาหมาเป็นเสียงดนตรี ดนตรีกระย้อนน้ำเนี่ย
เสียงเซลเซล
เอาเอาดนตรีดนตรีก็ห้องเรื่อยๆห้องเรื่อยๆดนตรีอ่ะ
อ่ะตรงนี้เลยเด้อ เอามา
เนี่ยแค่หมุน
นี่แหละครับเสียงนี่เลย
เนี่ยแค่หมุนก็ยังเป็นเลย
แต่เวลาเหยียบ
มามามาเสียงเซลเซล ของทวนทวนขอบคุณมาดิ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยกราบค่ะกราบแม่
ไอคิวโซ่ไทยจะถึงนะเพราะไอลองสักเพลง
เอาเพลงหยังบัดนี้เอาเพลงหยัง
อ่าเอาเลยมาหนึ่งสองสามถ้าได้ที่ไอสอน
เมื่อวานนี่ไปรอบนึงแล้ว
เบรกครับเบรก
แต่ก็บ่เห็นค่ะ
ใช่
ท่านนี่จับจับเลย
เบรก
ก้าวขาออกมา
นี่ดีกว่า
ขาขาซ้ายขาขวา
ข้าง ข้างซ้ายข้างซ้ายหนึ่งก้าวข้างซ้ายข้างซ้าย
ข้างซ้าย
นั่นล่ะข้างซ้ายเขา
ไอคิวโอ้ย ไอคิวก็บ่ถือแหมเอาข้างซ้าย
อันนี้ข้างขวา
ข้างซ้ายเอาข้างซ้าย
ข้างขวา
โอเคก็
ไอคิวมันบ่ถือหมู
ข้างขวา
ก้าวเอามือยื่นมือออกมาข้างซ้าย
ให้เจ้าว่าข้างขวานี่มันข้างขวานี่
นี่ข้างขวา
นี่ล่ะข้างขวาน่ะก็
นี่นะข้างซ้าย
อันตรายหรอกแต่ว่ามันเสียเราตาเขาเหมือนจะอะไรจะอย่างเงี้ยแต่
มามามายื่นมือออกมาข้าง
บอกไอ้ข้างซ้ายแต่เจ้าของเอาขวาออกมา
ซ้ายหนึ่งเก้า ข้างซ้ายแม่ไอคิวข้างซ้าย
ข้างซ้ายเร็ว
แค่ก็บ่ถือมือ
ข้างซ้าย
ไอคิวเอาข้างซ้าย
ข้างขวานี่เขาอ่อนข้างขวา
ข้างซ้ายโอ้ยเอาไอ้ท่านน่ะไอคิว
ค่ะ
ขยับมาอีกข้าง
เฮาอวยมาทางนี้เฮาอวยมาทางนี้
ข้างขวาอย่าถึงเร็ว
ไอคิวก็เฮ็ดน้ำมูบ่ถูก
ไปหันไปหันไปหัน
อะไรข้างขวา
หยุดหยุดอย่าเข้าไปในมันมืด
พี่ดาคะโชว์หนึ่งสเต็ปหนึ่งเพลงขอหนึ่งเพลง
ไอคิวดนตรี
ขอเป็นหนึ่งเพลงเพราะๆค่ะ
หาก้อนหินกัน
หนึ่งเพลงเพราะ
ที่มาถึง ปูนสองก้อนน้องหัน นั่น อื้ออื้อ
ข้างล่าง
อื้อ
เจอเจ๊ง
ๆขอหนึ่งเพลงเพราะๆเนาะ
อ่าดนตรีเข้ามาแล้ว
หอบหอบฝันข้ามโขงให้หน่อยโชว์หน่อยหอบฝันข้ามโขง
มาทำของ
อ่าเอาขอหอบฝัน
ดนตรีเปิดมาดนตรีก่อน เอ็ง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 นี่เลย
โอ้ยใกล้
มา
กันนิดนึงเนี่ยส่งสูโตต้านี่
มา
ตรงข้ามกันนี่
เอ็ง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 อย่างเดียวนะคือ หินเปียก
เอา
มานะคะ
น้องก็บ่ตั้งใจ
หนึ่งสองสามขึ้นมา
หนึ่งสองสาม
นี่นี่นี่ผมเห็นวันนี้นะ
นี่ค่ะตัวจริงคนแดงเอฟ
ผมเห็นอ่า
ซี ค่ะโอ้ดีใจหลายค่ะพี่น้อง
แม่ ไอ แม่เจี๊ยบศรีวิไลอ่ะ
ค่ะแม่เจี๊ยบ
เขามีเพื่อนเขานั่งไปด้วยมันเพื่อนเขาหรือเปล่า
ค่ะ
หน้าเขาตลกมากถ้าเอามาเล่นตลกสามคนในฮาเต็มแน่นอนเลย
ค่ะ เพื่อนค่ะเพื่อนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะของแม่เจี๊ยบค่ะ
ผู้หญิงเขาคนนี้ เออเออเออ
เพื่อน
มามา
เพื่อนรักค่ะค่ะเพื่อนรักค่ะ
ไม่เจี๊ยบเพื่อนไม่เจี๊ยบเหรอ
ขอบคุณค่ะขอสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ลุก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 
โอ้ยสวัสดีค่ะปกสวัสดีค่ะสวัสดีไง
ค่ะขอบคุณประจำวงเด้อหนึ่งสองสาม เด็กสาวบ้านนอก ต่อเรือชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพัดสิพาไปจังใด โน พ่อ จากนาลาทิน
แห้ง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 
ก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อ
โอ้ย
หยิบดินใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่านตมโบกมืออาลัย อยากเย็นแสนเข็ญชีวิตลำเค็ญคนพเนจรสู่กรุงเทพมหานครเวทีสู้อยู่กลางเมือง
<chuckles>
เสียงเหมือนเด้เลยเนี่ย
ไทย
<chuckles>
สาวลาวตัว
โอ้ย
เสียงหมา <chuckles>
น้อย ตาพา
ดูดูไปเลือกเลือกเจ้าของรถมาดูไปนี่
ตาพาน จากบ้าน โอ้ตกใจหมดคิดว่าอะไร
มาเบิ้ง มาดูมาดู
ไว้เบิ่งในเจ้า
เนี่ยพอเป็น
อะไร
มีหอดหั่งหนูมันจะ
ห้างหนูค่ะค่ะ
ว่ามันสิผ่านได้ที่ใด น้ำยาแอร์ก็ขาด
คิดว่าขี้เข็บ
ว่าแต่ว่าแต่แอร์ไม่เย็นแอร์ไม่เย็น
อืมแอร์บ่เย็นแอร์บ่เย็น
จากไอคิวมาจากบ้านมาไกล
ยังไม่เสร็จ
เป็นแอร์แบบ
หวังแค่เงิน
ร้องเพลงยังไม่ จบเลย
สักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี อยู่ในความฝัน
เอาดนตรี
มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อเป็นพ่อ ได้ เหนื่อยยากอดทน แค่วันรอต้องทำให้
เอาหินเคาะนี่
ดี
อืม
มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยีแต่ยังเป็น
แองน้ำ
ลูกจ้างที่ดีเพื่อรอหอบฝันคืนเมื่อบ้านเฮา
เสียงแปลก
ดังๆ สาวลาวคนนี้จะสู้พักดีเพื่อคนข้างหลัง ลำบากส่ำใด ก็ตามสร้าง ทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บ่ตั้งใจสู้เด้อสาวลาวห้องเพลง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  ให้สมหอบเอา ไอ้สมหอบเอา ฟันขามโค้งนะ
ได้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 
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
ไว้